ครับสวัสดีครับท่านชัย
ครับ สวัสดีครับ
ครับท่านชัยอยู่กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่941จอมคาถาเนาะ
ใช่ครับผม
ครับท่านเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ตามแผนยุทธการยุทธชัย3ครั้งนั้นที่ได้รับบาดเจ็บหนักๆมันเหตุการณ์มันเป็นยังไงท่าน
คือเหตุการณ์เป็นนี้นะครับ เอาเริ่มต้นเลยนะ
ครับ
คือว่าเราได้คำสั่งจาก ทางค่ายปักธงชัยเข้าตีผคที่เพิงสังคอนบุรีใช่ไหมครับ
ครับ
วันนั้นเราขึ้นรถไปลงที่ชายป่าแล้วเดินเท้าเข้าไป
ครับ
ครับเดินเท้าเข้าไปลาดตระเวนเข้าไปวันสองวันก็วันที่สามก็ได้ตั้งฐานเสร็จ พอตั้งฐานเสร็จคืนอ่ะพอรุ่งเช้าเรากินข้าวปลาเสร็จก็จะออกลาดตระเวนเดินต่อใช่ไหม
ครับ
พอลาดตระเวนเดินต่อไปสักพักหนึ่งไปเจอโค้งหักศอก
อ๋อ
วันนี้ว่าเจอโค้งหักศอกคนที่เดินหน้าน่ะ คือต่างผาคอก็ตกใจเราก็ตกใจ
ครับ
ปะทะยิงกันตรงโค้งหักศอกเลยอ่ะ
อ๋อครับ
ยิงกันเลยพอยิงปุ๊บ ต่างคนต่างไม่โดนแต่เราก็วิ่งวิ่งไล่กวดนะวิ่งไล่ยิงผอคออีกนะ
อ๋อครับ
วิ่งไล่ยิงไป สักพักเราก็หยุดเพราะว่าเรากลัวจะเป็นกลลวงผอคอยเราวิ่งไล่ตาม
ครับ
ใช่ไหม พอเราหยุดปุ๊บ ตอนนั้นร้อยตรี เสมอเครือเนตร ท่านก่อตีมารั่วท่านเดินนำหน้าขึ้นมาเลย
ครับ
ถ้าเดินมาปุ๊บ ท่านหาหารมากนะท่านยืนเลยสั่งการ ให้ก้าวเสี่ยว โอบไปทางซ้ายโอบไปทางขวาตี
ครับ
สู้กับผอคอยิงสู้ประมาณสัก10-20 นาทีอ่ะ
ครับ
แต่เสียงมันก็เงียบไปคือเราไม่เห็นตัว พอไม่เห็นตัวปั๊บเราก็ลาดตระเวนไปต่อวันนั้นใช่ไหม
ครับ
ลาดตระเวนไปต่อลาดตระเวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้ ก็ลาดตระเวนไปนานเหมือนกันอ่ะก็ประมาณสักเกือบจะ5 โมงนะ
ครับครับ
ใช่ไหมเพราะ5
ครับ
โมงในป่าเนี่ย4-5 โมงหรือ6 โมงเนี่ยมันจะเริ่มมืดแล้วในป่าทึบใช่ไหมมันจะมองมันจะลำละลายแล้วประมาณ 5 โมง
ใช่ ครับ
วันนี้ประมาณ5 โมงปุ๊บ ทางด้านหน้าก็นั่งเพื่อนผมก็นั่งผมก็นั่งคนที่สาม ผมก็นั่งเหนื่อยนะเพราะว่า
ครับ
พอนั่นเสร็จร้อยตรีเสมอเดินเดินมานั่นปุ๊บเอ้าทำไมไม่ไปต่อแล้ววะ จะกลัวอะไรเพราะข้างหน้ามันเป็นฐานผกค
อ๋อครับ
ฐานผกคฐานเนี่ยผมคิดว่ามันเพิ่งจะ หนีออกไปหรือย้ายไปมันสักเต็มที่ก็ไม่เกิน10 วัน15 วันนะ
ครับ
เพราะลักษณะฐานมันถ้าเราลงไป มันจะเป็นเนินลงไปนิดหนึ่งและรอบหลังจะเป็นคูเป็นอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็หยุดไม่ยอมไปท่านบอกมึงไปสิวะจะกลัวอะไรไปเดินต่อนิดเดียวเข้าในฐานนั้น ตอนนี้ท่านก็เดินนำหน้าดุยๆไปเลย
ครับ
เพื่อนผมก็เดินไปตอนนี้ผมเหนื่อยผมหยุดเพื่อนอีกคนหนึ่งน่าจะเป็นสวัยมั้งเดินแทนตามร้อยตรีเสมอพอท่านไปปุ๊บเราก็เดินตามครับ พอเดินตามปุ๊บ ระยะห่างก็ไม่กี่เมตรหรอกถึงกึ้ม
อ๋อครับ
ครับเห็นพอกึ้มปุ๊บ ความตกใจคนก็หมอบลงหมดหายใจปุ๊บก็ลุกขึ้นเห็นร้อยตรีเสมอแล้วก็เพื่อนสวัยอีกสองคนเรื่องไงเนี่ย
ครับ
คาที่เลย
โอ้โห
พอตั้งสติได้ปุ๊บ ผมก็วิ่งไปข้างหน้าตอนนั้นมันจะ6 โมงแล้วใช่ไหมมันก็เริ่มมืดแล้วไงผมวิ่งข้างหน้ากระซุกไอ้ศีรษะเข้าไปใต้ต้นไม้
ครับ
แรกคนอื่นใน941ก็กระจายล้อมรอบฐานน่ะใช่ไหม ตอนนี้ว่าเราก็คือว่าเราผ่านไปเราก็มองเห็นแล้วแกในคาที่เลยคือว่าขาเขอวังคงขาขาหักขาขาดคาที่
อ๋อครับ
นะแล้วเพื่อนสวัยอีกคนหนึ่งก็ ยังชายังไม่ร้อง
ครับเจ้าสวัยแสงวงใช่ไหม
ตอนนี้มันก็ น่าสวัยแสงวงสวัยเกษตรผมจำไม่ได้นะ
ครับ แสงวงที่เสียชีวิตคือแสงวงครับ
นะแล้วทีนี้ปุ๊บมันก็ ฝนเริ่มตกปล่อยๆนะครับ
อ๋อ
แล้ววันนั้นน่าจะเป็นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันพระด้วยหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าตรงที่อยู่นะมันยังมีกิ่งไม้รอดอยู่ พอเริ่มมปุ๊บจะเริ่มตุ้มไปปุ๊บทีเนี้ยฝนก็ตกปล่อยลงมาทั้งคืนนะ
ครับ
ได้มีแสงจันทร์ใช่ไหมฮะแสงจันทร์มันก็พอสว่างพอเห็นนะทีนี้ว่าสวัยเนี่ย แกร้องครวญครางเพ้อแล้วครับถึงพ่อถึงแม่ใช่ไหม
อ๋อครับ
อันนี้เพื่อนเราก็กลัวว่ามันจะยิง M60 ไอ้ M60 มาใส่ที่เราอยู่แต่เนี่ยคนข้างหลังคงจะปิดปากหรือจะอะไรอู้เสียงมันเนี้ยอู้อู้อู้เงี้ยคือไม่ให้ได้ยินเสียง
ครับ ครับ
คือว่าเราก็ไม่รู้จะทำไงสงสารเพื่อนก็สงสาร พอก็มารับไม่ได้ใช่ไหมครับตั้งแต่5 โมงก็หมดสิทธิ์แล้ว
เออใช่ใช่หมด
เพื่อนร้องครวญครางประมาณสักผมว่าไม่เกิน สักครึ่งคืนหรือมั้งแต่ฉีดยาเนี่ยเอาไม่อยู่หรอกเพราะอากาศมันเย็นมากครับ
ครับ อ๋อครับ
อากาศมันเย็นแล้วฝนตกลินลินทั้งคืนพี่คิดดูสภาพอ่ะโอ้โหข้าวไม่ได้กินกัน
ครับ
ข้าวไม่ต้องพูดถึงเลย
เออใช่ใช่
โอ้โห ก็ทนอยู่งั้นทนจนเรือฝนตกกระเปียกอ่ะ
ครับ
พอ เช้าปุ๊บ ประมาณสัก6 โมงฝ่า ผมก็ปวดฉี่นะ
ครับ
ท่านลุกขึ้นมาล่ะเงยหัวขึ้นโอ้โหจ้าเอ ระเบิดมันใช้ระเบิดลูกเกลี้ยงนะดักนะห้อยตามกิ่งไม้นะเงยขึ้นมาอยู่หัวผมมา2
ครับ อ๋อ
ลูก
ครับ
และคนนู้นก็ มีคนนี้ก็มีสัก 4-5 ลูกอ่ะ
ครับ
พอตอนได้สายพอเริ่มเห็นตะวันแล้วปุ๊บเราก็ คนที่มีผมค่อยๆคลานถอยมาถอยมาแล้วเราใช้ปืนยิง เอาเลย
อ๋อใช้ปืนยิงทำลายเลย
ยิงลูกระเบิด ยิงทำลายเลยครับ พอยิงทำลายปุ๊บอะไรเคลียร์ระเบิดเรียบร้อยปุ๊บ ส่วนเหลือก็ไปทำฐานฮอ
ครับ
พอทำฐานฮอเราก็มาตรวจสอบเราตีเสมอเนี่ยขาแข้งขาหักหมดเลยต้องระวังของรับแกนะมดขาดหมด
ครับ อ๋อครับ
แกคาที่เลยแกคาที่เลย
อ๋อครับ
ครับ ก็ไปทำไอ้ ไปทำในสนามฮอเฮอส่งก็ ส่งเพื่อนกลับก็มันก็ไม่มารอบยิงไม่มาอะไรนะ
ครับ
แล้วพอเราส่งกลับปุ๊บเราก็ยังไม่ได้ไปไหนนะตั้งฐานอยู่ตรงนั้นน่ะ
ครับ
3 คืนไม่ไปไหนเลยก็ส่งคนลงลาดตระเวน แต่เนี้ยคืนที่3จะเล่าให้ฟัง ฝันเห็นเลยเพื่อนมา
ครับ
ผมนอนอยู่เอาจดหมายมาให้ตกใจอะความตกใจแล้ว
เออ
บอกเฮ้ยเพื่อนมึงอย่ามาหลอกกูนะมึงตายก็ไปชอบแต่ทำบุญไม่ให้ นั่นนะครับที่เหตุการณ์ที่ว่า เราปะทะ
ครับ
บอกโอ้โหเป็นเหตุการณ์ที่มันสุดๆนะครับ
วันนั้นนี่ถือว่าปะทะหนักที่สุดเพราะว่าตามข้อมูลที่ผมมีอยู่เนี่ยได้รับบาดเจ็บอีกตั้ง7
ปะทะหนักครับ
คนเลยนะวันนั้น
คือผมไปข้างหน้าเอ๊ะวันนั้นมันเที่ยวหลังหรือเปล่าแบบเจ็ดคน เพราะว่าตอนนั้นที่ผมไปข้างหน้านะคือเราก็ไม่ออกมาดูไงข้างหน้าเราไปข้างหน้าปุ๊บมันคาที่คนหนึ่งแล้วก็สวัยคนหนึ่งได้ยินเสียงตุ้มเดียวนะฮะ
อ๋อมันมีสองระลอกอะระลอกหนึ่งเนี่ยปะทะกันช่วงแรกเนี่ยช่วง
ตุ้มเดียวนะ
บ่ายสองหลังจากนั้นก็เกาะติดแล้วก็ไล่ตามไปแล้วก็ไปปะทะกันช่วง4-5
ใช่ครับ
โมงเย็นน่ะอีกรอบหนึ่งแล้วท่าน เสมอเนี่ยก็ไปเหยียบกับระเบิด
ฮะ4-5 โมงประมาณนั้นเอ๊ะบ่ายสองน่าจะเป็นท้ายแถวมั้งท้ายแถวเหยียบ
อ๋อแปลว่ามันหลายระลอกใช่ไหมนี่
มันอยู่ท้ายแถวฮะไหลแล้วลอก
อ๋อครับ
มันไปเดินเป็นชุดเป็นชุดท้ายแถวทำไมผมไม่รู้ผมอยู่หน้าแถวไง
อ๋อครับ
ผมอยู่หน้าแถวระยะแรกผมเดินอยู่หน้าผมคนที่3 ระยะแรกที่ลาดตระเวนเข้าไปอ่ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวขอย้อนนิดนึงที่ว่าเหมือนกับนิสัยพูดผมไปดูคลิปเมื่อคืนเนี่ย
ครับ
คือว่าพอลงชายป่าเราจะลาดตระเวนเดินไปนะเดินเท้าเข้าไปหาฐานนะ
ครับ
แต่ผมไม่รู้ว่ากองร้อยอะไรที่นำหน้าไปก่อนเขาไปตีฐานเล็กได้
อ๋อครับ
ที่เหมือนนิสัยพูดอ่ะไปตีปุ๊บ และยึดเอกสารได้
ครับ
เอกสารที่ว่าฐานแรกเขาจะระบุแล้วว่าทหารพรานค่ายปักชื่ออะไรกองร้อยเราจะมากี่กองร้อย
อ๋อ
มันรู้ได้ยังไง ความลับรั่วไหล
อ๋อมันรั่วไหลใช่ใช่เกลือเป็นหนอน
นะฮะ มันรั่วไหลมันบอกว่าภายในไม่เกิน อะไร15 วันแล้วไงแล้วเขาจะไปตีแต่เราเดินเท้าไป3 วันตีฐานเล็กมันได้
อ๋อ
ยึดเอกสารได้ก็ปรับรูปขบวนใหม่
ครับ
ฮะ แล้วก็ ตอนนี้พอรู้ข่าวไปถึงพ่อโป้ ตอนนั้นนะพ่อโป้บอกว่า
ครับ
ให้พวกเราช่วยดูกันหน่อยนะมันมีไส้ศึกในกอง อะไร
ในค่ายปักเราเนี่ยแหละ
ให้ปักธงชัย ถ้าเกิดเจอนะ จะตัดหัวเสียประจานเลยบอกงี้
อ๋อครับ
ต้องดูให้หน่อย เพราะเราก็ส่งของเราไปเป็นไส้ศึกมันก็ส่งมันเป็นไส้ศึกของเรา
ใช่ใช่
ครับแต่บาดเจ็บพยัคฆ์คนชื่อพยัคฆ์ในอยู่โคราชเป็นหัวหน้าชุด
ครับ
อยู่ในโคราชนะครับ ที่ผมบอกว่าถ้าติดต่อ
อ๋อไอ้เจ้านี่สาหัสเลยนะพยัคฆ์ช่วยประสิทธิ์นี่
พยัคฆ์กันเนี่ย
ครับ
แล้วก็ แต่เขาก็หายแล้วก็ขึ้นไปรบกับผมที่นู่นหรือมั้งที่น่านน่ะ
อ๋อหมายความว่าคือหลังจากสาหัสเขาก็ไม่ยอมลาออกเขาก็สู้แบบใจขาดไปอีก
หลังจาก ใช่ใช่สุดท้องครูเนี่ย
ครับ
หลายๆคนที่ว่ามีชื่ออยู่นั้นที่คุณบอกหมดใช่อยู่10941หมด
ครับ
เพราะว่าบางครั้งเราก็จำมันก็ได้มันนานไง
ครับ
มันจำมันก็ได้มันนานแต่ว่าที่น่าอนาถเห็นร้อยตรีท่านโอ้โหท่านห้าวหาญนะ
ครับ
ผมยอมรับท่านสั่งการท่านไม่หลบเลยนะท่านยืนสั่งการเลย
อ๋อ
ปีกซ้ายไปปีกขวาไปอบท่านไม่หลบท่านยืนสั่งเลยท่านห้าวหาญนะวีรกรรมท่านผมยอมรับท่านคนอื่นยังหลบท่านไม่หลบท่านยืนเลย
ครับ ครับ
ทำไปทางนู้นไปทางขวาสู้มันไม่ต้องกลัวยิงไหม ท่านสั่งห้าวหาญเลยครับ
คือท่านเสมอเนี่ยถ้าจำไม่ผิดท่านเดินมาเดินทางมาช่วยราชการของชก13ค่ายปักธงชัยในปี
ห้าวหาญมาก ใช่ครับ
พศ2524มาที่เขาค้อก่อนครั้งแรกนะ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับถ้าประวัติจะได้ยินแบบนั้น
ครับตอนเขาค้อท่านก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันแต่ว่าไม่ถึงกับพิการหรือว่าเสียชีวิตพอยุทธการยุทธชัย3นี่ท่านก็พาชีวิตตัวเองไปไม่รอดเหมือนกันเนาะ
อืม ครับ <laughs> ไปไม่รอด
อืม
ก็เพื่อนผมที่มาจากกรุงเทพด้วยกันน่ะมาฝึกด้วยกันน่ะ
ครับ
โอ้ที่แรกกว่าจะเข้าในยากนะคุณ รับแค่ไม่กี่นั่นเองแต่คนมาเป็นร้อยเป็นพัน
ครับ
ผมมาทำงานเงินเดือนแพงนะคุณอยู่กรุงเทพอ่ะอุตส่าห์มาเพื่อนชวนเป็นทหารเพราะใจรักใจชอบ
เออ เออ
มันบอกเงินเดือนแพงไม่เลี้ยงแพงผมบอกฝึกจริงครับได้1,050 บาท ไอเราจะออกไปเราก็อายชาวบ้านเฮียเรามาแล้วทำอย่างนี้เราอายเขาเนอะว่า
ครับ ครับ
ชายทหารก็เลยเอาเป็นก็เป็นก็ลาออกงานเลยทิ้งงานกรุงเทพเลย
เออ
ก็ฝึกอยู่เดือนตอนแรกเพื่อนผมอะ ตอนนั้นไอ้เขาคอประธานหนักเขาจะมารับคนใช่ไหมขึ้นไปเลย
ครับ
ตอนนี้เขาถามว่าจะไปไหมสมชายผมบอกว่าไม่ไปแล้วครับขอฝึกให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเพื่อนผมไป พอขึ้นไปนานเพื่อนก็โดนกระเบิดของ109
อ๋อ
59เปียงก้อยครับ
ครับ
ช่วงไปเสริงสางเขาก็ไปด้วยนะแต่ว่าห่างจากผมผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนมาด้วยเพราะเราไม่รู้ไงเพราะว่าไม่ค่อยได้รู้ไป
จะเป็นคู่บัดดี้กับ941นี่แหละ
เป็นคู่บดีแต่เราไม่รู้ครับ
ครับ
แต่เราไม่รู้ว่าเขามาด้วยไงเพราะว่ามันอย่างมันเราห่างกันนานแล้วก็ไม่รู้เขาไปอยู่กองร้อยอะไรพอมารู้ตอนหลังที่มาเจอกรุงเทพถึงได้รู้
ครับ อ๋อครับ
แต่โหดมากครับที่คอมบุรีโหดมากแล้วก็ลาดตระเวนไปนะคุณนนท์นะบางทีนะไปเจอหลุมเจอเราเคลียร์ดูนะ
ครับ
ที่เหมือนนิสัยว่าเสื้อชั้นในวัวโกงโก้และผู้หญิงไปเจอศพนะพอคอที่ถูกยิงบาดเจ็บไปบางทีก็เจอผู้หญิงนะ
ครับ
ไปค้นเธอเนี่ยเจอเด็กรองเท้าประมาณสัก10 กว่าขวบนะมันเอาเข้าป่ามาแล้ว
อ๋อครับ
เจอแถวคอมบุรีมันมีพวกสปายพวกส่งในคอมบุรีส่งกับข้าวกับอะไรไปให้มันเยอะมันจะเอากับข้าวกับปลาเนี่ยพางไว้บางทีเราไปเจอแล้วก็เกลี่ยดูมีรายชื่อมีอะไรแล้วเราก็จดแล้วก็ไปจับกุมได้ทีหลัง มันเป็นสายของผอคอมบุรีผู้หญิงเยอะฮะ
อ๋อ ครับ
ผู้หญิงเยอะมาก ผู้หญิงเยอะมากครับเยอะเยอะมาก
แล้ว บางครั้งที่ไปเจอน่ะก็มีบางกองร้อยไปขุดแล้วก็เจอศพบางศพไม่มีศีรษะก็มีนะ
อ่า มีครับมีครับมีครับไม่รู้ว่าเราตัดหรือว่า ไอ้จะไอ้ตัดเสร็จเอาไปกินหรือเปล่าไม่รู้น่าจะตัดแต่บาดเจ็บก็เยอะนะเราไปเจอหลายศพเหมือนกัน
ครับ
และมีกองร้อยหนึ่งผมจำไม่ได้กองร้อยเลยนะ คือเราลาดตระเวนไปปุ๊บมันไปเจอป่าข้าวโพด
ครับ
เจอไรมันน่ะเข้าไปเลยความหิวนะมันกินมันเข้าไป ปั๊บเดียวพอกดบึ้มเข้าไปสิ โอ้โดนหลายคน
โอ้ตายหลายหลายศพนะงานนั้นน่ะ
หลายคนก็ได้ยินข่าวมาคือข้าวโพดหรืออะไรในหิวไงครับ
ใช่ ครับ
หิวพอไปเจอลุยเข้าไปเด็ดไปอะไรกันเลย ตุ้มหรือ7-8 คนน่ะ
ใช่ใช่ใช่เมื่อวานยัง ตรวจพบในเอกสารอยู่รู้สึกจะประมาณ5-6 ศพนะวันนั้นน่ะ
ได้ครับได้ครับ
ครับ
เป็นป่าที่ลึกมากมันมาทะไปเรื่อยมันแหย่ไปเรื่อยมันมาทะมันป่ามันทึบ
เออ ผมดูเนี่ยเป็นกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่966นะ
เรา อืมครับครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า เสียชีวิตใน พื้นที่ตรงนั้นน่ะ6ศพ
ครับ
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าคือเสียชีวิตพลีชีพในที่เกิดเหตุนี่6 นายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีก6 นาย
ครับ รู้สึกว่าในค่ายปักที่เข้าไปหนเนี่ยรู้สึกว่าจะบาดเจ็บก็เยอะเหมือนกันนะที่ว่าเห็นอะไรก็คือว่ามันหิวไงบางทีเราไม่กินข้าวไงมันก็เห็นอะไรไล่ป่าก็เข้าไปเอาไง
ครับ
มันวางกลับถ้ามันยิงเราไม่ได้ยิงไกลๆนะมันยิงโอ้โหไกล มันยิงมามันเกาะติดเราอ่ะ
แล้ว ช่วงนั้นเนี่ยฮอที่เขาลำเลียงเสบียงอาหารไปส่งเขาลงสะดวกไหมท่าน
ก็ ส่วนมากบางครั้งผมก็ไม่ค่อยได้ไปนะมีชุดอื่นไปรับมันก็พอลงได้บางทีก็ลงยากอ่ะบางทีจะลงมันก็ยิงแล้วก็ลงไม่ได้ต้องวนมาอีก
ครับ
ต้องวนมาอีก
อ๋อ ครับ
ผมไปอยู่หมดแถวซับเต่าแถวโบสถ์แถวอะไรเงี้ยไปอยู่หมด
ครับ
นั่นแหละไปอยู่หมด
ในช่วงที่ผมไปอยู่เนี่ยไม่อยู่2-3 ครั้งฮอเนี่ยกำลังโฉบจะลงนะผอคอเนี่ยมันเคลื่อนกำลังเข้ามาแล้วมันโอ้โหมันยิงปับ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 ฮอลงไม่ได้ต้องทิ้ง
ลงไม่ได้ต้องทิ้งครับ
เสบียงลงจากข้างบนเนี่ย
ครับแล้วไม่ได้กินนะยิงน้ำเริ่มผักนั่นหมดเลย
ครับ
บางช่วงที่เราไปเอาไม่ได้อ่ะ ครับโอ้โหมันไอ้นี่นะแล้วบางที เราไปตั้งฐานอยู่นะ
ครับ
กลางคืนปุ๊บเนี่ย ต้องทิ้งระยะไปมาสัก100 เมตรอ่ะ ที่ไปอยู่ข้างหน้าแนวอ่ะแล้วมันเป็นต้นโหไปเจออยู่ต้นน่าสยองเป็นต้นอะไรมาตะเคียนใหญ่
ครับ โอ้โห
8-9 คนโอบอ่ะ
ครับ
ผมอยู่ตรงนั้นกับเพื่อนกลางคืนอ่ะ ก็อยู่หน้าแนวอ่ะ แล้วบางทีก็ช่วงกลางวันก็ไปอยู่หน้าแนว
ครับ
มันกลางคืนมันเป็นอะไรๆอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นป่าทึบมากอ่ะต้องระวัง
เออมันเป็นป่าดงดิบเนาะ
เป็นป่าทึบมากและน่ากลัวนะที่แถวเสิงสางอ่ะโอ้โหมาตะเคียนเนี่ยใหญ่ๆทั้งนั้นเลยมันน่ากลัว
ครับ ให้ฟังชื่อก็น่ากลัวแล้วเสริงสางเนี่ย
ครับโอ้โหโหดมากเลยว่ะโหดมากแต่ผอคอผู้หญิงเยอะบอกโอ้โหผู้หญิงเยอะ
ครับ
แล้วก็ไปตีอีกที่ผมจำฐานไม่ได้นะ
ครับ
ขึ้นไปตีนะคือว่าเห็นผอคอน่ะ มันอยู่ฐานประมาณสัก10 กว่าคนแล้ว20 คนน่ะ เพื่อนยิง M79 หรือ RPG ไม่รู้
ครับ
แปะแรกมันไม่แตก
ครับ
ตั้งแต่มันมีของดีมีคนพอคอ พอมันรู้ปั๊บทีนี้มันก็ใส่กับเราเลยสิ
โอ้มันซัดมาเลย
ใส่มาก่อนแล้วก็ซัดกันมันก็ตีมันแตกไปเหมือนกันแต่ผมตอนนั้นจำไม่ได้ว่าบาดเจ็บเลยจำไม่ได้ที่เราเขาตีอ่ะที่9441เข้าตีครับ
ครับ ครับ
ตอนนั้นผมยังสับสนว่ากำลังอยู่คือที่แรกผมไปอยู่น่ะ941เป็นพานสายฟ้า
ครับ
ลบเร็วชนะเร็วถอนตัวเร็วแต่ว่า มีผู้กองคนหนึ่ง เป็นผู้กองฐานช่าง อันนี้จะพูดได้หรือเปล่าไม่รู้นะ
คือถ้ายกย่องเชิดชูวีรกรรมได้แต่ถ้าเรื่องเสียหายเราก็พูดแต่เราไม่เอ่ยชื่อเล่าได้แต่ไม่ต้องเอ่ยชื่อครับ
ก็เนี่ย ครับครับ ครับมีผู้กองอยู่คนหนึ่งตอนนั้น
ครับ
แกไม่ใช่รักลูกน้องเท่าไหร่นะ
ครับ
คือเวลา เงินเดือนน้องออกนะ
ครับ
แกไม่ค่อยทำอาหารทำอะไรให้ลูกน้องไปซื้อกินเอา
อ๋อ ครับ
เรื่องจริงนะ ผู้กองคนแรกนะผมย้อนไปนิดนึงเมื่อไปอยู่ของน้ำใสอะไรเงี้ยขอย้อนได้ใช่ไหม
ได้ได้ครับ
แกพองั้นปุ๊บแกเอาสปอะไรนะ ไปให้ตำรวจกินนะไปเลี้ยงตำรวจ นี่เรื่องจริงนะครับ
อ๋อครับ
เรื่องจริงพวกผมมาประสบมา แล้วพอตอนหลัง ขึ้นยุทธการไหนน่าจะเป็นถ้าจำไม่ผิดก็คอมบุรีหรือเปล่าแกโดนกับระเบิดอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่ไหมแล้ววันนั้นผมจำได้ว่าวันนั้นปะทะอีกโดนกับระเบิดผมจำที่ไม่ได้นะคือมีผบ.ร้อย ก็เป็นจ่าแล้วก็รองผบ.ร้อยเป็นจ่าก็อยู่นครพนมผบ.
ครับ
ร้อยนี่แกดี แต่ไอ้รองผบ.ร้อยดีแต่ว่าจ่าคนเนี้ยพอโดนระเบิดปุ๊บ แกพูดอย่างนี้นะพูดจากความจริงเลยนะ
ครับ
เขาบอกว่าบอกถามคนบอกเฮ้ยเราต้องรู้จักหลบเอาตัวรอดมันยอดดีเอ้าผมคิดทำไมถึงพูดอย่างนั้นน่ะ
เออ
ถ้าคนอื่นได้ยินเป็นยังไงฝันเสียไหมครับ
โอ้ขวัญเสียสิ
นี่ฝันเสียนะครับผบ.ร้อยคนนี้ไม่เก่งรบไม่เก่งที่ผมว่างประวัติมาเนี่ย
อืม
ไปขึ้นรบที่เขาค้อนะขอย้อนนิดหนึ่งเขาว่า
ครับ
ขอปืนใหญ่คือจะใส่พวกกันเองตายอ่ะ
อ๋อครับ
ร้อยคนนี้ ชื่อพวกเอ้ยขอโทษไม่เอ่ยเกือบแล้ว เนี่ยเป็นแบบเนี้ย
ครับ
แล้วตอนหลังแกไปโดน พวกเหยียบกับระเบิดเรื่องไงแกไปโดนที่ปลายนิ้วสัก 3 นิ้วอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ
แล้วก็ลองของเราก็โดนด้วยโดนนิดหน่อยแกก็เลยได้ติดร้อยตรีแกก็เลย กลับไปที่หน่วยเก่าก็ได้ผู้กองประสาทมาผู้กองประสาทคนนี้เก่งครับ
ครับ
เป็นทหารปืนใหญ่ลพบุรีนะเก่งครับ
อ๋อครับ
ผู้กองประสาท เก่งแกรักลูกน้องคนเนี้ยโอเคคนเนี้ยโอเคครับ
ครับทหารปืนใหญ่เขาจะเก่งเรื่องแผนที่
ครับผม ครับแล้วปืนใหญ่
ครับ ใช่ใช่เขาจากปืนใหญ่เนี่ยเขาจะคำนวณเก่งมาก พวกแผนที่พวกเข็มทิศอะไรอย่างเงี้ย
เก่งเก่งครับ
ครับ
ผู้กองประสาทเก่งเก่ง
แล้วผบร้อยของค่ายปักสมัยก่อนคนที่เขามีฝีมือเยอะๆเคยผ่านการสู้รบจากลาวจากเวียดนามมาก็หลายคนหลายท่านนะครับก็จะมี
แกก็เลย ใช่
จ่าสิบเอก ดำริจรดล ชาญณรงค์สิงหกุลชาญณรงค์ปานสุวรรณ
ใช่ครับ
แล้วก็หัวหน้าทรงศักดิ์จันทร์ส่งแก้วอย่างเงี้ย
ครับครับได้ยินอยู่ครับ
มีฝีมือครับ
แต่เขาว่าผู้กองคนแรกๆจริงๆอีกคนนะชื่อผู้กองคุ้ม
ครับ
เพราะว่าคนนี้เก่งที่พาก่อนผู้กองบัญชาไปรบที่เขาค้อไงผมจะย้อนนิดนึง
ครับ
เขาบอกว่าแกจะแต่งงานอยู่แล้วนะ
ครับ
ก็โดนผอคอยิงที่ไอ้บันเด้าน่ะ
อ๋อ
บันเด้าเสีย
ครับ
ก็เลยบาดเจ็บลงมาก็ไปอำเภอแกไม่ได้แต่งงานน่าสงสารแกเหมือนกันนะผู้กองคุ้มชื่อผู้กองคุ้มเพื่อนๆเล่าให้ฟังนั่นแหละผู้กองคุ้ม
อ๋อ ครับ
และอีกอย่างคือว่าเราคุยกันนะ คือทหารพรานค่ายปักมันมีรางวัลให้ใช่ไหม ตายเร็วอาจจะแค่ว่าลบมากเจ็บมากอะไรเงี้ยได้รางวัลที่หนึ่งที่สองจริงใช่ไหมครับตอนนั้นใช่
เออใช่เขาก็จะมีรางวัล หมื่น 15,000อะไรประมาณนี้มีเคยได้รับอยู่
เออแต่คุณเชื่อคุณนนท์เชื่อไหม ที่ไปน่านอ่ะ ผมบาดเจ็บมากอะไรมากน่าจะได้ที่หนึ่งแต่ถูกแซงได้ที่สองอันนี้เรื่องจริงนะครับ
ครับ เออ ครับ
<laughs> เป็นไปได้ยังไงอย่างนั้นอ่ะเป็นไปได้ยังไงเนี่ยมันเป็นจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
<laughs> ทีนี้มันต้องไปดูตรงนั้นวิธีนี้มันต้องดูไอ้การรายงานจาก
ครับ เออ
ภาคสนามเข้าไปที่บกอ่ะ
ครับ
เท่าที่สังเกตผมจะสังเกตได้ว่าบางกองร้อยนี่ขี้เกียจรายงานปกติเขาจะต้อง
ครับ ใช่
รายงานทุกวันระเบียบประจำใช่ไหม
ใช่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 ครับ
ครับ
คือไอ้บางทีเรา ลาดตระเวนไปปะทะอะไรเงี้ยบางทีทำสนามพอปุ๊บ พอลงก็บางทีพวกเราเจ็บนะที่ไปและที่มีคนหนึ่งนะ
ครับ
ที่คอมบุรีอ่ะพี่น้องจะเล่าให้ฟังคุณนนท์
ครับ
กองร้อยปะทะผอคอเสร็จ แล้วก็ พี่หรือน้องเนี่ยโดนยิง
ครับ
แล้วพี่หรือน้องนั่งเฝ้าน้องจนขาดใจตายอ่ะ
ครับ
คุณนึกสภาพสิโอ้โห พูดไม่ออกเลยแล้วมีอีก
อ๋ออันนี้กองร้อยฐานพรานจุดโจมที่958อินทรีเหินกองร้อยเดิมผมเขาเป็นคู่แฝดกัน
อ่า นั่นแหละ นั่นแหละหน้าแล้วก็ผมก็ผ่านแล้วก็มีอีกรายหนึ่ง
ครับ
ที่กองร้อยมันจำไม่ได้ที่ว่าเห็นผอคอ อยู่อีกที่หนึ่งใช่ไหมและคนนี้เขาถืออะไรปืนอยู่
ครับ
แล้วเขามันตอนนั้นมันภาพพันคอใช่ไหม
ครับ
มันคล้ายๆกัน แล้วบอกเฮ้ยมันจะยิงอะไรเพื่อนคนเฮ้ยอย่ายิงใช่พวกกันเดียวป่ะรู้ว่ามันซัดอะไรมาซัดด้วย
ครับ
RPG ครับ
โอ้โห
โดนเข้าหน้าทหารพรานคนนั้นอะ
ครับ
แหวกไปครึ่งหนึ่งอะ
อือหือ
เห็นจะจะเลยอะ
ครับ
คือจะยิงอะไรคนมันเขาจะเพิ่งยิงเดี๋ยวเผื่อจะเป็นพวกเดียวมันใส่สีดำเหมือนกันนะ
ครับ
เขาคิดเป็นพวกเดียวที่ไหนได้พอพูดจบมันได้ยินอ่ะห่างกันประมาณไม่ไกลเท่าไหร่มันซัดมาด้วย RPG เลย
อ๋อผอคอมันยิงถล่มเข้ามาใช่ไหม
ครับ ยิงด้วย RPG เลยโดนเข้าหัวเนี่ย
ครับ
หายไปกระแบะครึ่งหนึ่งอ่ะหน้าหัวน่ะ
อือหือครับ
พับไปข้างหลังเลย บอกแค้นแกไอ้คอบุรีเถิงสางเนี่ยมันไม่ซัดกับเราตรง
ครับมันมีเรื่องราวเรื่องเล่าเยอะใน
ๆเยอะครับ
พื้นที่เสริงสางคอนบุรีแถววัฒนานคร เขาใหญ่เขากำแพงเขาแผงม้าเขาต่ำเขาสะตนเขาน้อยแถวเนี้ยมีเรื่องราวเหตุการณ์เยอะแต่เราก็จับได้เยอะนะช่วงนั้น
ครับ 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 ครับได้ใช่ครับ แต่ผมยอมรับไอ้วีรกรรมท่านร้อยตรีเสมอ
ครับ
ท่านนำหน้าลูกน้องท่านไม่กลัวไม่เกรงเลยท่านยืนสั่งงานเลยปีกซ้ายไปปีกขวาคนดูยังหลบท่านเป็นคนยืนเลย
ครับ ครับ
ท่านยืนเลยแต่ท่านคิดว่าท่านคงจะรู้นะมันสู้เราไม่เท่าไหร่หรอกมันจะแย่แล้วมันก็ไป
ครับ
แต่ตอนไอ้โค้งหักศอกนี่ก็อันตรายนะพอดีเราใส่ก่อนไงแต่มันก็ไม่โดนอ่ะแต่คิดว่ามันโดนอ่ะแต่มันวิ่งหนีไปเราตามไม่ทันอ่ะต่างคนต่างตกใจอ่ะข้างหน้ายิงปึ๊บ
ครับ
โค้งหักศอกคือว่า
ตรงโค้งที่ว่านี้ผมก็เคยเจอกับทหารพรานเขากิ่วนะเกือบปะทะกันนะโค้งเนี่ย
นั่นน่ะนะครับโค้งเนี้ย
คือพอเดินไปแล้วไปจ้าเอ๋กันพอดีต่างคนต่างแบบผงะกว่าจะรู้ว่าเป็นทหารพรานเหมือนกันเนี่ยโอ้โหแบบ
น่า ด
ใช้เวลาพอสมควร
ีทำไม เนื้อก็ยิงกันตายเลย
เออก็ใช่ยังไง
คือวันนั้นน่ะ คือวันนั้นน่ะมันน่ะจะมารอบยิงผมจะดักผมพอดีผมกินข้าวปลาไวเสร็จไว
ครับ
นั่นแหละก็เลยออกไปนะออกไปนะออกตระเวนไปนั่นแหละ คอมรีนี่ก็โหดครับโหดยอมรับโหด
โหดโหดมากครับ
บาดเจ็บเยอะอะไรเยอะ
หลังจากยุทธการยุทธชัย3ก็ไปยุทธการยุทธชัย5จากนั้นก็
ครับ
ยุทธการหลักชัยก็ขึ้นไปเหมือนกันแล้วก็ไปเจอค่ายเขากิ่วในป่าค่ายเขากิ่วเนี่ยเขาขึ้นฮอไปนะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
แต่ค่ายปักเนี่ยเดินเอา
ขึ้นหอ เดิน <laughs> ก็บางคนก็ขึ้นหอแต่ผมเดินจากชายป่าว่าเดินไป2-3 วันมึงนะเดินอ่ะเดินสองวันตอนแรกผอคอมันไม่รู้เรานะ
ครับ ครับ
เราเดินมันยังไม่รู้นะสายมันยังไม่รู้เราตีฐานแรกเรารู้โอ้โหทำไมว่ามันรู้เรามา6-7 กองร้อยชื่อกองร้อยแล้วมั่งจะมาตีค่ายเนี่ย
ครับ
จะต้องปรับขบวนใหม่ ตอนนี้มันเริ่มรู้ว่าทางเราจะมามันก็เตรียมต้อนรับเราสิครับ
ใช่
อันเนี้ยตอนเราก็ยังจับไม่ได้ไม่รู้ว่าใคร
ข่าวมันรั่วเยอะครับตอนนั้นเขาถึงตอนหลังมาเนี่ยเขาปกปิดเลยไปไหนเขาไม่บอกเลย
ใช่ไหม ครับ ใช่ใช่ครับไปไหนไม่บอกเลยตอนไหนไม่บอกตอนนั้นบอกจะไปไหนจะบอกตอนนี้ไม่บอกเลยเดี๋ยวผมขอย้อนนึงคือว่าตอนนั้นน่ะที่ผมลงมาจากเสริงสางแล้ว
ครับ ครับ
ตอนนั้นผมมีแฟนอยู่ดอน แฟนก็ถามว่าพี่ไม่ลาออกแล้วผมบอกผมไม่ลาออกหรอกแฟนพูดมาคำนะคุณนนท์ฟังนะถามว่าพี่
ครับ
ถ้าพี่บาดเจ็บพี่ตายพี่พิการชาติให้อะไรพี่มั่ง ผมอึ้งเลยนะ
เออ
ผมก็เลยบอกว่า น้องอย่าไปคิดอย่างนั้น ชาติน่ะ ให้แผ่นดินเราอยู่ ให้ที่อาศัยเราบรรพบุรุษเราให้เรามา
ครับ
ใช่ไหมชาติไม่ให้อะไรจริงแต่ชาติให้ที่อยู่ ให้ความเป็น ชนชาติไทยให้ความเป็นคนไทยที่ร่วมต่อสู้กันมาในอดีตจากมาสันปัจจุบันน่ะ
ครับ
ชาติให้เยอะฝ่า บอกงี้ผมก็ไม่ออกนะตอนนั้นยังไม่ออก
อ๋อ ครับ
ก็ยังไม่ออกแฟนคนเนี้ยบอกพี่ เขาพูดมาคำเราก็อึ้งกันนะว่าพี่เป็นไรพี่บาดเจ็บพี่พิการอยากถามว่าชาติให้อะไรพี่บ้าง
<laughs>
เอาอย่างนั้นถูกต้องแต่ถ้าพูดงั้นก็ถูกแต่นี่ว่า ความเป็นลูกผู้ชายของเราอ่ะถ้าเราไม่อาสามาลบ ถ้าเราไม่ทำเพื่อชาติศาสนาแล้วใครจะทำ
ใช่ใช่
ผมก็พูดกับแฟนอย่างเงี้ย
ก็มีน้องคนหนึ่งเขาก็พูดใส่หูผมวันนั้นคือ เขาลำบากมาก
ครับ
พวกฮอไม่สามารถลำเลียงเสบียงอาหารลงไปส่งได้เขาก็พูดว่า
ใช่ใช่ครับ
บอกพี่บอกว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่ของผมคนเดียวนะแต่ความยากความลำบากเนี่ยผมได้รับถามว่าทำไมผมจึงมาผจญชะตากรรมอยู่ในป่าก็เลยถามว่าเฮ้ยแล้วเองมาทำไมในเมื่อเองคิดอย่างนั้นผมรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของผมเนี่ยผมผิดไหมพี่มันว่าอย่างนี้นะ
ครับ อ่า
เออ ก็เลยอึ้งเลยวันนั้น
มันเป็น ครับมันเป็นอะไรสมัยที่ว่าเริ่มที่ตอนนั้นที่ผมฝึกในค่ายนะผมฝึก45
ครับ
วันฝึกในค่ายตอนนั้นฝึกในค่าย ฝึกเสร็จก็ถึงขึ้นฝึกเสร็จก็ไปนู่นเลยถูกส่งไปอยู่เขาต้องงอก
อ๋อครับ
เขาต้องงอกแต่ฐานเราอยู่ที่ตรงไอ้วังปืนตรงดินปืนวังปืนนั่นน่ะ
ครับ
พออยู่นั่นก็ได้น้ำเหมือนกันปุ๊บตอนหลังก็ย้ายถามอยู่โนนเสาเอ
อ๋อครับ
ฮะโนนเสาเอเราก็ลาดตระเวนไปนู่นไปทางแนวตะเข็บชายแดนช่วยเขมรรบกันนะช่วยเขมรรบที่เวียดนามเขาตีอ่ะเราช่วยเขมรรบ
ครับ อ๋อครับครับ
ครับ แต่ว่าไอ้นั้นยังไม่เท่าไหร่แต่เสริงสางเนี่ยโอ้โหสุดยอด
มัน
ยอดมาก
เสริงสางเนี่ยมันคือผัดกันลุกผัดกันรับมันมีเหลี่ยมมีกลมี
ใช่ครับ ใช่ใช่
คือ มีเขาเรียกว่า ซ่อนเงื่อนกันหลายเงื่อนเหมือนกันเนี่ยที่เสริงสาง
ครับ ครับคือมันวีรกรรมมันเยอะแต่นี่ว่ามันนานไปเราก็เลอะเลือน
ครับ ใช่
ไปอ่ะแต่เราพอจำได้จำที่จำจิตตาและขึ้นตาคือร้อยตรีเสมอขึ้นเนี่ยที่ไปกับเราอ่ะ
ใช่ใช่
คือเราไม่เดินแล้วทหารบอกไปที่จะไปกลัวอะไรไปมันแหมมัน5
ครับ
โมงแล้วมันอากาศมันมืดใช่ไหมในป่ามันเริ่มโพเพแล้ว
ครับ อากาศมันปิด5 โมงนี่มันมืดแล้วเออ
ใช่ เริ่มโพเพแล้ว ท่านเดินไม่เห็นมันใช้สะดุดบางฉับมองไม่เห็นเลยอ่ะ
โอ้ยมันไม่เห็น
วันนั้นนะหลายหลายจุดแล้วถ้าคนลุกขึ้นไปเยอะแล้วนะขยับนะโดนเลยผมเนี่ยบุญดีมากเลยไม่ขยับอยู่บนหัวเลยอ่ะ
ครับ โอ้
สองลูกอ่ะ
เนาะ ครับ
ขยับเพื่อนนี่สงสารสวายมากเลยแล้วก็ย้อนนึกสวายนะ
ครับ อืม
พอหลังจากที่ลงจากสางมาแล้วผมก็ไปเย็บกางเกงหน้าค่ายจะมีคนเย็บกางเกงใช่ไหมค่ายปัก
ครับ
เขาบอกคนนั้นไปไหนฮะ ชื่อสวายทำไมเหรอฉันฝันเข้ามาหาฉันเนี่ยจะมากางเกงเนี่ยนี่ไปหาเขาอีก
เออ
แต่คนเนี่ยหลอกผมมาไม่เคยเจอผีหลอกตกใจใส่แมกกาซีนไอ้มึงอย่ามาหลอกกูนะไอ้ห่าเดี๋ยวกูยิงมึงเลยนะมาหลอกผมเอาจดหมายมาให้มึงเนี่ย
เออ เออ โอ
ครั้งที่เขากับผ้มก็สนิทกันแต่ผมไม่เป็นงี้นะคุณนนท์ผมไม่ค่อยกินเหล้าไม่เคยสูบบุหรี่ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
ครับ
ผมจึงไม่ค่อยมีคู่ buddy เอาพูดตรงๆนะ
ครับ
ผมอยู่หน้าแนวมาก่อนมีคู่ buddy ตอนหลังใครจำไม่ได้มันตื่นมามาหลับ
ครับ
พอตั้งนั้นผมอยู่คนเดียวนะคุณนนท์ผมอยู่เดียวผมก็เป็นคนเล่นของมีของเหมือนกัน
ครับ
ผมก็บอกพี่เจ้าป่าเทือกเขาที่คุณเล่าแล้วผมกุมารผมเลี้ยงกุมาร
ครับ
จะมีเหตุอะไรมันจะบอกผม
อ๋อ
ผมเลี้ยงกุมารเนี่ยแล้วแต่คนจะเชื่อไม่เชื่อแล้วความเชื่อถือนะผมเลี้ยงด้วยเลือดนะ
พวกเราก็เลี้ยงหลายคนไอ้กุมารทองเนี่ยเออ
ดู นะแต่เลี้ยงผมเป็นคนเลี้ยงของมีวิก็เลี้ยงของเป็นของนี่แหละ
ครับ
พอมีอะไรปั๊บเขาจะกระตุกแล้วบอกเราเลยแต่ตอนหลังผมลืมเติมน้ำมันจันทร์ไง
อ๋อ ครับ
เลยเรียบร้อยก็เลยปล่อยไปที่ป่านะ
อ๋อครับครับ
เพราะว่าแต่ตอนนั้นที่ผมเล่าให้ฟังว่าถามผมมีพระไหมตอนแรกมีตอนหลังมีแล้วผมกลับมาตอนนั้นกลับมาก่อนจะขึ้นของสางอีก ผมก็ไปเอาอะไรไหมใช้ประถุงแม่
อ๋อครับ
เรื่องจริงขอแม่ละคาดมือ ตั้งนั้นก็มีพระมีเนี่ย แล้วของนะที่ลองยิงกันนะแตกหมดทุกองค์
ครับ อ๋อ
ครับครับผมมันก็จำได้มั่งมาจำไม่ได้มั่งมันนานนะครับมันนาน
ครับ อ๋อไม่เป็นไรก็มาเล่าสู่กันฟัง
ครับจำครับจำที่หนักๆได้แค่เนี้ยก็ถึงอยากจะฝากบอกลูกบอกหลาน
ครับ
พวกที่เป็นทหารพรานหรือทหารรุ่นใหม่ที่เข้าบางคนฟังแล้วอย่าไปหนีทหารเถอะ
ครับ
เราเป็นชาติชายทหารถ้าเราไม่รบแล้วเรา ก็อายชาติอื่นเขาอายคนอื่นเขาใช่ไหมครับ
ครับ
เรามาลบด้วยใจ รู้ว่าตายเราก็มาเราชอบ <laughs> ชอบตอนนั้นชอบมากครับ
ได้ได้ได้ครับพอเรามาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณท่านมากที่อุตส่าห์นำเรื่องราววีรกรรมของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่941จอมคาถามาเล่าให้พี่น้อง FC นนท์นาวินได้ฟัง
ครับครับ ครับครับ ครับอาจจะเล่าไม่ได้เยอะนะครับ
ขอบคุณท่าน ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับขอสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ